จะมือเรียกออกเลย
หลานน้อยเพิ่นให้แล้ว
ให้079
079 บ่เพิ่นให้โอ้หลานสาวผู้เคยบอก3-4งวดอันบ่
พิจารณาเอา จ้ะ
โอ้
วันนี้ให้079
เพิ่นให้079เนาะครับ
พูดตอนที่นี่ยายฝัน
อืม
เมื่อคืนนี่ ยายฝันว่ายายไปซื้อของสามหมอไปซื้อผักหอม
อืม
ก็ได้ไปพ่อเขาเขาว่างใช้รถเข็นนั่นอยู่แผงอยู่ตลาด
ครับ
ก็ได้ไปถามเขาว่ากำละจักบาท เขาว่ากำละ5 บาทยายก็ได้ต่อว่า5
อืม
กำ20 บาทได้บ่เขาก็ได้ให้เขาก็ได้แต่งใส่ถุงให้
อืม
แต่ว่าซื้อ20 บาทแต่ว่าได้ของหลายได้
อ๋อ
3-4 ถุงบักใหญ่ๆเลยกำลังสิขนมา ผู้หลานไผ่พันยางมาก็ไปไหมยาถึงเนื้อตรงวะนะผู้หลานไผ่
ครับ
ก็ได้หิวถุงมาขึ้นมาออกจากตลาดสามหมอมาหลานไผ่หากออกบักหลายจักหากอีเนี่ยหากน้ำออก
อืม
ก็ได้พากันมาเฮียนคันบ่ลงเฮียนแต่ของพุ่นเขาเมื่อบ้านหาแม่พุ่นไปนั่งเฮียนยายคล้อง ฝันวางสางหนังได้พุ่นเด้อหันฝัน
ครับเอาเล่าเลยครับเล่าเลยเดี๋ยว
บัดที่นี่ก็ได้
พี่น้องเพิ่นสิจับเอาดอกความฝัน
นางเล่นอยู่ผู้น้องชายไม่ไปจับงูมาใส่มันตัวใหญ่ไง ว่ามันซ้ำหมีแข้งเหมือนละตัวสีดำดำ
อืม
เอามาปล่อยน้ำมันทางเหนื่อยไปเดี๋ยวมายานผู้ใหญ่ละยานหดอยู่ยานมันแลนเขาว่าเงี้ยนยายคล้อง ผู้น้องชายเราไปกำข้อมันยกใส่หนาใส่ใหญ่พอวอเฮ็ดจังไง
ครับ
ยกงูใส่ ก็ได้ตีว่างูเป็นเกียรติขันบ่หาเกตกะเก้าเกตเพราะว่ากำมันก็เป็นเก้าเนาะ
อืม
แต่ว่าตีไว้ซื่อๆแต่ว่าถ้าได้ฟันธงเด้อ
ตีไว้ซื่อๆ ครับ
แต่ว่า20นี่ขึ้นมักก็
หมอเลข20นี่เตี้ย
แล้วมันที่อาจเป็น520บอกว่าเพราะว่ากำละ5 บาทก็ได้ต่อว่า5 กำ20มันอาจสิแม่น520ก็ได้พิจารณาเอาเด้อแต่ว่ายายกับท่านได้ฟันธงดอก เพราะว่าหอดมือมันสิพลิกบับไปฝันตัวอื่นหวดมาหันคือกันได้35มือเลขสิออกก็ได้ห้องว่าโอ้ยวิญญาณสิเร่ร่อนอยู่แถวนี้มาบอกเด้อตัวได้สิออกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ก็ได้ก่อนที่แกมาบอก25เป็นผู้ยิ่งยางมาบอก
ครับ
25ก็สิไปยังว่า25เด้อยังว่าอีกอยู่
ครับ
ก็ได้ยังสั่นดงวันว่าหันว่า
เมื่อสุดท้าย ผมก็บ่ได้มาตามย้ายเนาะ
จังกระทา
ผมไปตามตะเกียการ
พญายเฮงอยู่ ว่าสิมาถามว่าสิบอก25แต่ว่าก็ซื้อบ่ได้คือเก่า <laughs> เลขอันหาโ
ซื้อบ่ได้คือเก่าหรอวะอ่านคือเก่าเนาะ เราบอก 35กับมันใกล้เคียงแล้วนั่น
ทรหาซื้อใจเขาก็บ่รับจังหม่องก็ได้บ่ได้ ใจจ้อย
อืม
อัน70ก็ลืมค่ะบ่คือพอเลยหอดมือเลขออกนั่นซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อ60พุ่น ซื้อเลขร้านบอก งวดนี้ก็ทั้งยานมีเจ็ดมีศูนย์ พิจารณาเอาเนาะ แต่ว่า ข้างบนคือมันสิอาจเป็น520เด้อข้างล่างอาจจะเป็น79หรือ59ตีเอาเพราะว่ามันเลื่อยอยู่น้ำขี้ดินอยู่พื้นแหม
อื
ผู้น้องชายก็กำข้อผู้เอื้อยละย่านซักตายเยอะ
ม
ย่านงูแล่นเข้าหาเจ้าของอัน
อืม ครับ
เราก็ฟันจังซี่ละงวดนี้พิจารณาเอาเด้อตีเอาผู้ใดตีเก่ง
อ่า
<laughs> ย่านก็ย่ายก็สิเสี่ยงมึงอีก
แล้วแต่ลัทธิไผมันแล้วเนาะ
เพิ่นละ
แล้วแต่สังวาสไป
สิเสี่ยงมึงอีกจนฮอดมือเลขออกหมดเลย
ครับ
ยายเป็นคนเสี่ยงเลยอยากแม่นจักหน่อยเด้ตัวใดเขาน่ะมันอยากฝันเกี่ยว เสี่ยงตัวใดว่าเขาคือมิดจีรีบ่ฝันเลยเด้
ครับ
อันตัวใดสิว่าเขางวดมันหันเสี่ยง6446บ่เขา มิดจีรีว่าสิบอกโมอยู่ว่าอย่าซื้อเด้อว่าสิบอก มันบ่เขา แต่ว่า35นี่สิคืออยู่ เสี่ยงมาหันเสี่ยง35สิคือฝันเกี่ยวอยู่หังบ่ตรงเป๊ะบันไดเป็นกำกึ่งเป็นจังใดเห็นไหม
ครับ
เป็นคุ้มเครื่องในบ่มื้อสุดท้ายก็ได้มาบอกซะ25ซะหาเลยสนุกว่า
อื ม
วันนี้ก็คือเก่าน่ะท่านได้มั่นใจเด้อพิจารณาเอาไปเสี่ยงบางก่อนผู้ใดเสี่ยงเนี่ยเป็น
คันคุณยายเสียงนี่คันเลขสิมานี่มันสิเป็น
มันสิฝันเกี่ยวรวดมันสิมีขอเว้าอยู่ไอ้ว่าได้สิ่งได้ของก็สิฝันว่าได้ของ
อ๋อ เออเฮาอธิษฐานหยังเฮา
อธิษฐานเอา
อธิษฐานว่าให้เป็นจังไดก็เป็นแม่นบ่คัน
การนะโมสามจบแล้วก็อธิษฐานเลย
เฮาสิเข้า อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ไสก็เอิ้นมาหมดนั่นแหล้ว
อืม
ทิศชั้นฟ้าที่หาชั้นดินเพิ่นเอาเอิ้นหา
สมมติว่าเฮาฝันแล้วคุณยายฝันแล้วจังซี่บัดนี้คันคุณยายมาเสี่ยงว่าโอ้ยสาธุเด้อคันเลขตัว โชคลาภสิมาตัวนี้ลีให้ฝันว่า ได้ปูได้ปลาเด้อว่าซั่นก็สิได้เลยอันบ่คันเลขสิเข้าอันบ่
เขาคือได้ทางบ่เขาก็มีจีรีบ่ฝันฮอดเจ้ากัก
อ๋อสิเป็นลัทธินี้เนาะ
มันเป็นอดีนี่เสียงเลขประจำอยู่ทางเสียงบ่ถือตัวจ้าเทีย บ่ถือจักเทีย
อืม
มันบ่ได้ตัวแม่นๆจักเทียเนาะ
ครับ
มันก็ได้แต่อันให้ลดขึ้นลดลง อยู่พอปานนั้นน่ะงวดใดก็ได้ แต่ว่างวดนี้ก็ฝาก20เด้อ 520 คือมักตัวนี้
520 เตี้ย อ๋อคือมักตัวนี้
ที่ไหน97ก็มัก57ก็มักเพราะว่ามันเป็นมันให้ตีปัญหาเอามันกำข้อเนาะกำข้องูตัวใหญ่ใหญ่ทอบีแข็งเหมือนว่ามันตัวน้อยได้ดำครูอยู่
อื ม
อันฝันเห็นงูมันสิเป็นเกต ก็ได้ให้เตียวหาเกตหรือเก้าเกตไปจังซี่ล่ะ
เพราะว่าได้กำคอมันติ
ไอ้กำข้อผู้น้องชายผู้กำ
กำกับเก้านิ้วมือกับหาเนาะ
ผู้ใช้น้ำ เอื่อยพร้อมนะหังอยู่บนทางผู้เอื่อยนั่งทั้งไต่รางให้มันไงข้อง
อืม ครับ
เอาตู้แต่มึงจะปล่อยมากกูย่านกูย่านก็ห้องโยงสิเราเพื่อนห้องวายกับห้องย่านงู
อืม
มันฝันเห็นงูมันจะเป็นเกล็ดแต่เก่า ทุกเทื่อว่ามันจะเก่าแต่ทุกเทื่อบางหันเพิ่นยังสู้กับฝันเห็นงูมันบ่ คนกับฟันไปได้7007เพราะจังว่าผมซื้อลอตเตอรี่สองอย่างละสองใบนะ
ครับ อ๋อ
มันก็ออกอีหลี
มันหันได้แต่พ่อใหญ่เนาะ
ได้แต่พ่อใหญ่พ่อใหญ่
คุณยายบ่ได้
คุณยายก็เหงาคือเก่า
<laughs> ใครอยู่ผู้หนึ่งบ่ถือก็ถือผู้หนึ่งอยู่
คุณยายก็เสียแต่เงิน คุณยายก็เสียแต่เงินน่ะเมื่อใดแต่ว่ามักยังได้ก็ซื้อคือเก่า
ครับ
งวดนี้ก็ลงไว้คือเก่าน่ะ เซิร์ฟไว้ประมาณ 2,300 ซื้อตัวละ500คูณ 500ลงมึงก็ได้เนาะ
<laughs> เออ เออตัดกันหน้าเตีย
เราไปซื้อสิไปซื้อลอตเตอรี่อีกนำเด้อที่นี่
เออ
ว่ามันหันได้10 ใบบ่ไก่จักตัวว่าบ่ไก่กับไก่เนี่ยว่า335มันผัดออกอหย่างล่ะ
เออ อืม ออก
233
โอ้ยเรียกกันท้ายเรียกหน้าเรียกหลัง
เลขหน้าเลขหลัง ก็เลยซื้อยัง
เปลี่ยนเป็นแนวทางโชคลาภอีหลีเพราะว่าปกติแล้วคุณยายเพิ่นฝันนี่ก็สิเครียดหน้าเครียดหลังสิล่ะคล้ายๆกับเจกันน่ะเสียดอยู่เพราะปานนี้ล่ะคันบัดสิเข้าตรงๆเลยเตะเลยเนาะ นี่เป็นจังซั่นนะครับ
แต่ว่ากับเจการท่านได้เสวนากันให้พอกันโดน
ท่านได้เห็น <laughs> ท่านได้เห็นกันอยู่ที่
สองมือแล้ว
<laughs> สองมือแล้ว
โอ้เมื่อวานอยู่ร่วมกันอยู่มื้อนี้ท่านได้พอหน้ากันอยู่
โอ้ท่านได้พ่อหน้ากันบ่มื้อน่ะ
ท่านได้ถามว่า ได้เรียกตัวใดแม่ได้ตัวใดลูกได้ตัวใดท่านได้ถามกันอยู่
อื ม
ว่าท่านหูว่าเรียกไปเป็นจังใด แต่ว่ายายกับฝันจังซั่นล่ะฝันมาได้ซื้อผ้าหอมกำละ5แล้วไปต่อเขาหากำ20
อืม
บาทเขาก็ตกลงให้อย่างดีพุ่นน่ะก็ผลเอา
ครับ อืม
เขาก็ห่อใส่ถุงให้ได้3-4 ถุงถุงบักไงแล้วจนหิวมากว่าไหว
ครับ
ผู้หลานไผ่พันยางงำงำงับไปถือเอาน้ำมันอ่ะฝันนั่งทีเหล่านี้ขึ้น เมื่อแรงอาจจะฝันตัวใดมันโมหูคือกัน
<laughs>
ใจหอดมือยังมาถามไหม
เออ ครับผมครับ
จักมือสองมือเรียกสวกยังถามไหมยังถึงหูเพราะว่ามันอีกหลายมือเนาะ
ครับ ครับก็อีกหลายมืออยู่
เสี่ยงไปอีกก็นี่ เพราะว่ายายมีวิธีเสี่ยงเลขอยู่
ก็สิมาถามเดี๋ยวนี้ฮะเทียมฝันดังหัวเลขสันดอกผมว่า
ก็ฝันนี่เรียนเนาะ
กันฝันล่างหัวเลขมันมักสิแม่นนะเนาะปันเฮาว่าจังสั้นกันฝันเลขล่างหัวเลขสิแม่น
ก็ฝันได้ 20อีเรียนเนาะฝันว่าไปซื้อผักหอมมันสิเป็นจังซี่เนาะฝันว่าไปซื้อของเนาะเขาก็ซื้อเอาซื่อนี่
ครับ ครับ
แต่ว่าอันให้บ้านนี่คือกันมาสอนสู่กันฟังอยู่หั่นก็ฝันได้520คือกันเอาคือตรงกันแต่เฮาเหรอมันได้ยายเหี่ยวหั่นมันรู้สึกน้ำแข็ง
อืม ครับ
เคยลงไว้เดี๋ยวที่มีไงซื้อไปรวดบอกว่าไว้เขาหั่น ลาลงไว้เดี๋ยวนี้เมื่อนี้
อืมครับผม
ลาก็ได้520คือกันกับยายเลยที่นี่ตรงกันเป๊ะ จังมักคักบัดที่นี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่อยู่จัก3-4 ใบ520จักสิหาได้ว่าแต่ว่าหายากยากลอตเตอรี่ก็อะไร แต่ว่าสองตัวอาจจะได้20นั่นแต่ว่า
แต่ว่า คันเฮาเฝ้าไปหาไว้ตอนนี้ก็สิได้อยู่
เขาท่านได้เปิดขายไปละ
ขายแล้วครับผมเห็นขายแล้ว
เพิ่นเขามาขายเขาสิมาเฮียนดิ่งมาเฮียนยายก่อนหมู่ทุ่งขายลอตเตอรี่สิลังมามัดมีอะไรอยู่แถวเนี่ย
อืม ครับ เพราะว่าเพิ่นรู้จักว่าผู้ใดซื้อลอตเตอรี่
ผู้ใดซื้อเพราะว่าซื้อหมดเงินไปไง
ครับ
ไงสู้กับซื้อยายกับซื้อลูกสาวกับซื้อมักซื้อเมื่อทุกคนหาเงินซื้อไผซื้อมัน
ครับ เงินไผเงินมัน
ผู้ลูกสาว
ไปใส่หมดทุกมื้อดอก
ร่อน
มันก็มีส่วนเก็บส่วนนั้นน่ะ
ก็จะซื้อ 7079นะวันนี้เพราะว่าลูกสาวบอก พิจารณาเอาเด้อเลขอีกหน่อยนั่นหางเทียมมันก็เข้าเป๊ะเป๊ะได้หางเทียก็ซื้อ
ครับ
หลานสาวเลยแต่ว่างวดนี้
ครับ
ทั้งหัวทั้งเว้าเด้ บอกเลขแม่นทั้งหาวทั้งหัวทั้งเว้าหาวเตอหาวเตินอยู่ คันงวดได้สิเขานี่ห้าวคัก
อืม
เป็นที่ดังดังงามเลยสิออก จักนาทีคันเด็กบ่ออกมันสิลกมันสิไปลี่อยู่ผู้เดียว
โอ้
เขาสิหูได้ว่าอู้เหมือนนี่เลขมันบ่เข้าคันมันยังสินะ คันมันสิเข้ามันสิออกมันนั่งน้ำมูนี่หัวเตอหัวเติน
คนสิมีความชื่นชมยินดีสิล่าเริงเลยเห็นบ่คุณยาย
สังเกตทุกมื้อนี่บ่ใครล่าเริงมันบ่เข้า
อ๋อ ครับ ครับ
หูอยู่ว่ามันบ่เข้ามันมาล่าเริ่มซื่อๆไหม
ครับ
มันบ่สนใจกับไทเฮือนกับแม่กับ ยายกับหันตามันบ่สนใจเลย นั่นละตอนยายก็ให้ได้แนวทางซ้ำนี่ล่ะ
ครับผม
ก็ฝันได้ซ้ำนี่เดี๋ยวอีกประมาณไกลๆมือจังให้ภายในเฮงมาถามใหม่
ครับ ครับผมครับ
ติดตามใหม่
ครับ คันพี่น้องอยากตามคุณยายแสงนะครับ
เอา
ก็ให้ตามทางช่อง YouTube เฮงรุ่งเรือง59 Channel เด้อเป็นช่อง YouTube นะครับ Facebook จะไปตามเด้อพี่น้องเด้อ Facebook เป็นของปลอมนะครับ เพิ่นอาจสิเอาคุณยายแสง งวดก่อนๆคุณมาเป็นของงวดนี้ก็ได้ นะครับบ่คือเฮงรุ่งเรืองนะครับคุณยายแสงจะออกเฉพาะช่องเฮงรุ่งเรือง59ช่องเดียวนะครับ
เมือน
หรือบ่สั้นก็เป็น YouTube น้ำกันนะครับ สิบ่เป็น Facebook นะครับพี่น้องก็ตามคุณยายได้ทางช่อง YouTube นะครับอย่าไปตาม Facebook เด้อตาม Facebook นี่ถือว่าของปลอมนะครับ พี่น้องอาจจะถือหลอกได้เพราะว่ามาบ่ได้เพิ่นก็ตำหูกอยู่คือเก่านะครับ
ได้กับตำตะหูหาเงินใส่นี่
เพิ่นก็ตำตะหูกนะครับจังซี่ล่ะนี่หูกจังซี่ตลอดพี่น้องก็เลยสิสับสนบ่ฮู้ว่างวดใดเป็นงวดใดนะครับ
เพราะว่ายายตำตะหู
ครับ
แล้วสังเกตเสือเอายายสิเปลี่ยนเสือทุกมื้อ
ครับ เปลี่ยนเสียทุกเมื่อเอาเวลาเมื่อผมมาทายผัดว่าโทมเสียตัวเก่าจังซี่นะ
มันจะบ่ใครโทษหรอกยายจะบ่นุ่งของเก่าดอกอาทิตย์เพราะว่ายายเดือนนึงยังซักเสื้อเทื่อนึง
ครับ
ยายขี้คร้านซัก
<laughs>
ยายก็เลยบ่ได้ใส่เสื้อซ้ำปานใด
เอาเปลี่ยนว่ามาตามในช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ เพจมีแต่เพจปลอมทั้งนั้นนะครับ พี่น้องสิได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับ
ไป
พี่น้องเขามาตามในช่อง YouTube เด้อครับเด้ออยู่ช่อง YouTube นะครับเฮงรุ่งเรือง59 Channel นะครับ
ไปให้โชคดีบ่ทุกคนเด้
ครับผม
อว่านี่มันๆเด้อ
ครับขอบคุณคุณยายหลายๆครับ
เอาเป๊ะๆ 3 ตัวได้วันนี้
ครับผม
<laughs> พิจารณาก่อนุเด้อ
สาธ สาธุครับสาธุ
ก็จะเฝ้าลงหลาย
ขอให้
เพราะว่ามันท่านไก่หอนมือ
ความฝันของคุณยายเป็นจริงเนาะให้เขาได้โชคดีนะคุณยายนะครับ
จ้า
ขันม้าผู้ละตัวกับของเกียการในการผู้หนึ่งเข่าบนผู้หนึ่งเข่าล่างไปเนาะ
จ้า
เจ้าค่อยสิได้หลาย
จ้า
เดี๋ยวไปตามเก้การอีกเนาะครับเนาะแต่ว่ากับเก้การเพิ่นก็สิ จาก2-3 มื้อพุ่นละ
คนท่านได้ปล่อยบ่
เพิ่น อาจสิฝันได้แล้วแต่ว่าเพิ่นอาจสิทันได้ปล่อยก็เปลี่ยนได้เพิ่นอาจสิรอเบิ่งซะก่อนว่าเพิ่นสิฝันหยังอีกบ่จังซี่นะครับเนาะ ครับขอบบุญขอบคุณคุณยายหลายๆนะครับเด้อที่แบ่งปันแนวทางความฝันนะครับ
จ้า สาธุถึงหมดทุกคนเด้อ
สาธุขอให้
ถือผู้ละ
อายุมั่นขวัญยืนครับ
9บาท 30บาทก็ดี
ครับผมครับผม
จ้าจ้า
แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับกับคุณยายฮะที่คุณยายไปเสี่ยงได้นะครับเราจะค่อยมาถามคุณยายอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะให้คุณยายไปเสี่ยงเมื่อก่อนเพราะว่าคุณยายเพิ่นก็เสี่ยงแม่นคือเก่านะครับสำหรับคุณยายแสง พี่น้องเขามาเบิ่งเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้เด้อนะครับทางช่อง YouTube เฮงรุ่งเรือง59 Channel นะครับพี่น้องที่ชมเพจ Facebook อยู่กับเปลี่ยนใจนะครับกลับมาชม ในช่อง YouTube ด้วยครับเด้อ ต้องค่อยจะเปลี่ยนของแท้นะครับนี่คนบ้านเดียวกันนะครับ คนบ้านเดียวกันเบื้องไงนะครับเบื้องไง พี่น้องไปเบื้องเพจปลอมเขาเจ้าพวกกล้าเว้านะครับอันนี้ แอดมินกล้าเว้าเพราะว่าของแท้ของแท้นะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุข